คนอ่านของที่คุณวัตติงสมิธเขียนเยอะ เพราะว่าคุณวัตติงสมิธเนี่ยเป็นคนซึ่งเขียนอะไรได้ออกมาแบบมีเนื้อหาแล้วอ่านแล้วไม่ยากเกินไปด้วยนะฮะคุณวัดเขาเขียนตอนท้ายว่าศาลฎีกามองว่าการถือหุ้นดังกล่าวเนี่ยทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ซึ่งขาดคุณธรรมทางภาษี หรือเป็น tax avoidance และไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายภาษีอากร โดยเฉพาะเจตนารมณ์ของกฎหมายที่ต้องการให้รัฐจัดเก็บภาษีให้ได้อย่างถูกต้องและแน่นอนศาลฎีกาเห็นว่าการทำธุรกรรมนี้เป็นธุรกรรมซึ่งไม่มีเหตุผลทางเศรษฐกิจนอกเหนือจากการหาประโยชน์อื่น รวมถึงภาษีเงินได้ ซึ่งแสดงว่าไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เช่นการลงทุน การขยายกิจการ แต่เน้นเพื่อหลีกเลี่ยงภาษี คุณวัตติงสมิธเขาวิเคราะห์คำวินิจฉัยศาลฎีกาว่าศาลฎีกามองว่าโครงสร้างการถือหุ้นดังกล่าวของท่านอดีตนายก ซึ่งไปมี Ample Rich Investment ใน บี วี ไอ เสร็จแล้วก็โอนถ่ายกลับมาให้บทก่อนที่จะมีการขาย Temasek Holding เนี่ยนะฮะทั้งหมดนั้นซึ่งทำขึ้นมาตั้งแต่แรกจนท้ายเนี่ยมันทำเพื่อหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีศาลฎีการะบุว่าเป็นธุรกรรมซึ่งทำขึ้นเพื่อการอันมิชอบด้วยกฎหมายอย่างร้ายแรง severely unlawful ในมุมมองทางด้านภาษีอากร ผลทางกฎหมาย เบี้ยปรับและเงินเพิ่ม แม้จะมีประเด็นว่าการประเมินภาษีของกรมสรรพากรอาจจะไม่สมบูรณ์ในกระบวนการ เช่นเรื่องหมายเรียก แต่ศาลฎีกาเห็นว่าพฤติการของท่านอดีตนายกทักษิณในฐานะตัวการไม่เปิดเผยชื่อย่อมต้องผูกพันต่อการออกกฎหมายเรียกและการออกหนังสือ ซึ่งแจ้งการประเมินภาษีของกรมสรรพากร และกรมสรรพากรมีสิทธิ์บังคับคุณทักษิณผู้เป็นตัวการให้รับผิดในหนี้ภาษีอากรนะฮะที่คุณพานทองแท้และคุณพินทองทาในฐานะตัวแทนทำขึ้นตามปพพมาตรา แปดสองศูนย์ ไม่มีเหตุให้งดหรือให้ลดเบี้ยปรับและเงินเพิ่มแก่คุณทักษิณเพราะการกระทำเบื้องหลังเป็นธุรกรรมหลบเลี่ยงภาษีอย่างจริงจังโอเคคือผมกำลังจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเป็นอย่างที่ทุกคนพูดพร้อมกันได้ ก็คือว่าจำได้ไหมที่ผมพูดเมื่อเช้า คุณสามารถตีความว่าต้องจ่าย และคุณสามารถตีความว่าไม่ต้องจ่ายก็ได้ คือผมไม่ได้พูดเล่น มันสามารถตีความได้ทั้งสองแบบ คราวนี้ประเด็นก็คือว่าส่วนใหญ่ในโลกมนุษย์เนี่ยหน่วยงานด้านสรรพากรเนี่ยจะโหดและเข้มในทุกประเทศไอ้ข้อแตกต่างก็คือว่าบางประเทศจะโหดและเข้มกับทุกคนอย่างไม่มีข้อยกเว้น บางประเทศจะโหดและเข้มเฉพาะกับคนซึ่ง high profile คุณอย่าคิดนะฮะว่าในบางสังคมเนี่ยพอมีเงินมีทองแล้วมีสิทธิพิเศษ ในบางสังคมในหลากหลายรูปแบบแล้วแต่สถานการณ์มีเงินมีทองอาจจะมีสิทธิพิเศษ แต่ว่ามีเงินมีทองเสร็จแล้วมีอำนาจเสร็จแล้วมีชื่อเสียงกลับไม่มีสิทธิพิเศษด้านนั้นๆ แต่ถ้ามีเงินมีทองเฉยๆแล้วไม่มีอำนาจทางการเมืองสิทธิพิเศษอาจจะมี มันต่างกัน แต่ถ้าคุณ capture ทั้งหมดคุณมีสิทธิพิเศษเป็นระยะระยะ เสร็จแล้วถึงเวลาคุณตกหล่นจากอำนาจอ่ะอันนี้ preferential treatment มันก็อาจจะไม่มี แต่ในบางสังคมเนี่ยมันเหมือนกับว่าสรรพากรก็โหดตลอดเวลาทุกวี่ทุกวันกับทุกคนยากจนยันเศรษฐีอ่ะแต่ว่าถ้าคุณจะบอกว่าสรรพากรในแต่ละประเทศส่วนใหญ่จะปล่อยผ่าน อันนี้ก็ไม่มี คือหมายความว่าขึ้นชื่อว่า revenue department แล้วเนี่ยโหดถ้วนหน้าทุกประเทศ และสมควรที่จะได้รับความหวาดระแวงจากทุกคน ซึ่งมีเงินมีทองและมีรายได้ คนที่ไม่ต้องกังวลคือคนที่ไม่มีเงินมีทองไม่มีรายได้เลย แปลว่าในโลกของการจ่ายภาษีในกฎเหล็กกฎหนึ่งสำหรับการใช้ชีวิตของพลเมือง ที่มีเงินมือทองและมีจะกินและมีรายได้ในทุกประเทศก็คือว่าพลาดไม่ได้ ในโลกของการจ่ายภาษีเนี่ยถ้าคุณเป็น somebody มันเป็นหน้าที่ของคุณให้ไม่พลาด ก็คือว่าอย่าทำอะไรพิเรนพิเรนมาก หรือถ้าจะทำอะไรพิเรนพิเรนมาก ก็อย่าให้มันพลาด เพราะฉะนั้นในกรณีของขั้นพื้นฐานก่อน ถ้าผมจะโทษเจ้าตัวซึ่งเล่นการเมือง และดันปล่อยให้มีบริษัท ซึ่งอยู่ใน British Virgin Island ถือหุ้นชินคอร์ปอยู่ ผมก็มองว่าพลาด สมมุติว่าผมเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้วผมจะเล่นการเมืองเนี่ย ผมคงไม่ปล่อยอะให้มีบริษัทที่ผมไปตั้งทิ้งไว้ใน British Virgin Island ให้มันตกค้างอยู่แล้วเชื่อมกลับมาถึงผมอะแค่นั้นผมก็มองว่าพลาดละเพราะฉะนั้นสำหรับผมถ้าผมจะเล่นการเมืองเนี่ยแม้กระทั่งหุ้นเล็กหุ้นน้อยอย่างอย่างพิธาเจอหุ้นไอทีวีเนี่ยแม้กระทั่งแค่นั้นน่ะผมก็เททิ้งไปหมดตั้งแต่แรกละ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าก่อนอื่นสำหรับคนซึ่งเป็น somebody และมีทรัพย์สินมีรายได้เนี่ยต้องมองว่าสรรพากรจะตามจองล้างจองผลาญตลอดเวลาละไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศไหน ไม่ว่าคุณจะเกิดเป็นคนอเมริกัน คนไทย คนเวียดนาม คนฟิลิปปินส์สรรพากรคือศัตรู เพราะฉะนั้นเขาตามเก็บหมด ถ้าคุณจะทำอะไรคุณอย่าทำอะไรพิเรนพิเรนมาก แล้วถ้าคุณจะทำอะไรในแบบที่เกี่ยวกับพิเรนพิเรนต่างแดนนู่นนี่ British Cayman คุณก็ต้องไม่พลาดเวลาคุณทำ transaction เพราะฉะนั้นสำหรับผม ผมคิดว่าท่านนายกก็ต้องโทษตนเองด้วยว่าขั้นตอนตรงนั้นเนี่ยการที่ไปมี Ample Rich ทิ้งไว้ตั้งแต่แรกอ่ะมันเหมือนเป็นแผลที่เปิดทิ้งไว้ ใช่มันปกติถ้าไม่ได้เล่นการเมือง แต่ถ้าเล่นการเมืองแล้วอะไรซึ่งมันปกติสำหรับคนซึ่งไม่ใช่นักการเมืองพอเป็นนักการเมืองมันไม่ปกติ เพราะว่ามันก็ถูกแฉได้นะก่อนอื่นนั่นคือเรื่องหนึ่งอันนั้นกลับมาที่คำวินิจฉัยละตัวคำวินิจฉัยไปดูประเด็นที่สองนะฮะเจ้าพนักงานนะฮะประเมินของจำเลยที่ หนึ่ง ออกหมายเรียกโดยชอบด้วยกฎหมาย และภายในกำหนดเวลาตามประมวลรัษฎากรมาตรา สิบเก้า หรือไม่ศาลฎีกาแผนกคดีภาษีอากรเห็นว่านายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาซึ่งเป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากการซื้อขายหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นเป็นตัวแทนของโจทก์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อเจ้าพนักงานประเมินออกหมายเรียกนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาซึ่งเป็นบุคคลซึ่งมีชื่อในใบหุ้นอันเป็นหนังสือสำคัญโดยไม่ทราบมาก่อนว่านายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาถือหุ้นแทนโจทก์ประกอบกับภายหลังศาลฎีกาและแผนกคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวินิจฉัยว่าโจทก์ยังคงถือหุ้นไว้ซึ่งหุ้นของบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนโจทก์จึงอยู่ในฐานะเป็นตัวการไม่เปิดเผยชื่อซึ่งยอมให้นายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาซึ่งเป็นตัวแทนแสดงออกหน้าเป็นตัวการซื้อหุ้นเมื่อคดีนี้โจทก์ได้กลับแสดงตนได้ปรากฏว่าตนเป็นเจ้าของหุ้นที่แท้จริงแล้วนิติกรรมใดๆเกี่ยวกับการซื้อขายหุ้นดังกล่าวของนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาย่อมผูกพันกับโจทก์ในฐานะตัวการดังนั้นเมื่อเจ้าพนักงานประเมินของจำเลยที่หนึ่งออกหมายเรียกนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาซึ่งเป็นตัวแทนโจทก์ภายในสองปีนับตั้งแต่วันที่โจทก์ยื่นรายการจึงถือได้ว่าออกหมายเรียกโดยชอบด้วยกฎหมายและภายในกำหนดเวลาซึ่งย่อมมีผลผูกพันโจทก์ในฐานะตัวการผมมีปัญหากับประเด็นที่มีการมองอย่างนี้ตั้งแต่แรกสำหรับผมเนี่ยมองผิดมาตั้งแต่สมัยที่มีคำวินิจฉัยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในสมัยที่ยึดทรัพย์คุณทักษิณ สี่หมื่นหกพัน ล้านแล้วมาถึงประเด็นที่สองเนี่ยในส่วนที่เป็นเอกสารเผยแพร่จากศาลภาษีอากรกลางที่พิจารณาคำพิพากษาออกมาในวันนี้ในศาลภาษีอากรกลางนัดฟังคำสั่งพิเศษนะศาลฎีกาในคดีนี้ก็คือว่า หลักการซึ่ง establish ว่าคุณทักษิณให้ลูกเป็นนอมินีหลักการเนี้ยเป็นหลักการซึ่งใช้ตอนที่ยึดทรัพย์คุณทักษิณ สี่หมื่นหกพัน ล้าน แล้วแล้ว issue ก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าคุณดูรายละเอียดของคำวินิจฉัยมีคำวินิจฉัยเสียงข้างน้อยนะซึ่งมีเหตุมีผลที่ไม่ได้มองว่าเป็นเช่นนั้นแล้วเสริมไปกับกรณีหลักการเนี้ยมันก็มีนำมาเชื่อมต่ออีกในประเด็นนี้แต่ว่าเชื่อมต่อในประเด็นซึ่งแตกต่างกันนิดนึงก็คือว่าเหมือนกับว่าในขั้นตอนของการเรียกเก็บขั้นตอนในการเชื่อมประเด็นในการจัดเก็บภาษีทั้งหมดตั้งแต่แรกมาถึงตอนท้ายเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นบทสรุปซึ่งปฏิเสธไม่ได้ undeniable without a doubt with no reasonable doubt ว่าต่อให้บุตรบรรลุนิติภาวะแล้วศาลมีสิทธิ์ที่จะตีความว่าบุตรเป็นนอมินีบิดาเพื่อให้ถือแทน เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเรียกใครเรื่องจัดเก็บจากใครเรื่องจะยึดทรัพย์จากใครเนี่ยใช้บรรทัดฐานคล้ายๆกับสมัยที่ยึดทรัพย์ซึ่งเป็นการยึดทรัพย์จากบุตร เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยการที่คุณทักษิณเอาหุ้นไว้ในชื่อของบุตรก่อนรับตำแหน่งกลายเป็นว่าถูกทำให้เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นโมฆะเอาง่ายๆคือถ้าคุณโอ๊คบรรลุนิติภาวะแล้วตอนที่รับโอนหุ้นจากคุณทักษิณสำหรับผมเนี่ยศาลไม่มีสิทธิ์ตีความเลยไม่ว่าจะเป็นศาลไหนว่าคุณโอ๊คคือนอมินีคุณทักษิณต่อให้ในทางปฏิบัติอาจจะเป็น ผมเข้าใจนะฮะว่ามันมีคนซึ่งไม่เห็นด้วยเยอะแต่ผมบอกเลยว่าในทางปฏิบัติเป็นนอมินีหรือไม่เป็นนอมินีจริงๆแล้วมันไม่สำคัญคือเราอยู่ในระบบกฎหมายซึ่งผู้พิพากษาเนี่ยสามารถอนุมานและตีความได้ว่าบุคคลซึ่งบรรลุนิติภาวะก็เป็นนอมินีให้กับอีกคนหนึ่งได้ผมเข้าใจในทางปฏิบัติแต่ว่าโดยหลักกฎหมายซึ่งมีความเป็นสากลเนี่ยถ้าบรรลุนิติภาวะแล้วก็บรรลุนิติภาวะแล้วไม่ว่ามันจะเป็นคนขับรถคนใช้หรือหรือแม่บ้านหรือจะเป็นลูกคือสำหรับผมมันคือ standard สำหรับผมเนี่ยถ้าบรรลุนิติภาวะแล้วแล้วเงินมันอยู่ในบัญชีผมแล้วคุณมาเอาของผมไปไม่ได้สำหรับผมนั่นคือกฎกติกาในการไม่อนุญาตให้รัฐใช้อำนาจในการ expropriate ทรัพย์สินส่วนบุคคลภัยคุกคามซึ่งน่ากังวลที่สุดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องภัยคุกคามที่มาจากนักธุรกิจซึ่งหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีภัยคุกคามซึ่งน่ากังวลที่สุดคือการให้อำนาจรัฐในการยึดทรัพย์สินจากเจ้าของเงินซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วซึ่งอำนาจรัฐไทยอ่ะมีสิ่งนี้แล้วมันยึดได้ไม่ใช่จากเฉพาะคุณแพทองธารคุณพานทองแท้ด้วยก็รอบที่ยึดจากคุณทักษิณเนี่ยก็ยึดจากลูกๆที่บรรลุนิติภาวะเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยต่อให้เป็นลูกถ้าบรรลุนิติภาวะแล้วศาลไม่มีสิทธิ์ตีความว่าเป็นนอมินี ไม่ว่าจะเป็นศาลในประเทศไหน สำหรับผมนั่นคือ standard นะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณ violate standard ในการตีความเช่นนี้แล้วบรรดาลูกๆนักการเมืองทุกคนที่รวยหรือจนกว่าคุณทักษิณเนี่ยลูกๆนักการเมืองทุกคนคือนอมินีของตัวพ่อไหมผมถามตรงๆผมพูดถึงทรัพย์สมบัตินะฮะคุณอย่าลืมนะฮะที่เขายึดทรัพย์เนี่ยเขายึดจากลูกนะฮะซึ่งบรรลุนิติภาวะสำหรับผมเนี่ยอำนาจของรัฐไม่มีในการยึดทรัพย์สินจากผู้ซึ่งเป็นบุตรซึ่งบรรลุนิติภาวะยกเว้นซะว่าบุตรยังไม่บรรลุนิติภาวะเงินถือว่าเป็นของพ่อและแม่แต่ถ้าบุตรบรรลุนิติภาวะแล้วศาลไม่มีสิทธิ์ยึดจากบุตรและถ้ามีก็แปลว่าอีกหน่อยนักการเมืองคนไหนทุกคนรวมทั้งนักธุรกิจด้วยเพราะถ้าคุณเอามาตรฐานนี้นักธุรกิจไทยและนักการเมืองไทยเนี่ยก็เอาเงินไว้ที่บุตรหลานทั้งนั้นนั่นแหละ แปลว่าบุตรหลานนักการเมืองและนักธุรกิจทุกคนคือนอมินีพ่อใช่ไหม คือมาตรฐานที่ผมพูดมันสำคัญนะฮะ เพราะฉะนั้นผมไม่เคยเห็นด้วยคำวินิจฉัยในการยึดทรัพย์ตั้งแต่แรกและและประเด็นนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องการจัดเก็บภาษีด้วย โอเค ผมโยนเรื่องนี้ทิ้งไป แต่สำคัญสำคัญนะฮะมาที่เรื่องกรณีของเฉพาะ Ample Rich เรื่อง Ample Rich เนี่ยศาลฎีกาแผนกคดีภาษีอากรเห็นว่าเงินได้พึงประเมินตามความหมายในประมวลรัษฎากรมาตรา สามสิบเก้า ไม่ได้หมายถึงเฉพาะเงินได้อันเข้าลักษณะพึงเสียภาษีในหมวดเท่านั้น แต่หมายความรวมตลอดถึงทรัพย์สินหรือประโยชน์อย่างอื่นที่ได้รับอาจจะคิดคำนวณได้เป็นเงินด้วย เมื่อนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาซื้อหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นมาจาก Ample Rich Investment ในราคาหุ้นละหนึ่งบาท รวมกันทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านสองแสนหุ้น ในขณะที่ในวันดังกล่าวหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นมีราคาซื้อขายตามกระดานซื้อขายหุ้นรายใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หุ้นละ สี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะฮะในวันเดียวกันนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาขายหุ้นดังกล่าวให้กับกลุ่มเทมาเซกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในราคาหุ้นละ สี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์เมื่อไม่มีเหตุผลอันใดที่บริษัท Ample Rich Investment จะยอมขายหุ้นให้นายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดถึง สี่สิบ เท่า พฤติการดังกล่าวย่อมถือได้ว่าเป็นเงินพึงได้ประเมินที่เกิดจากธุรกรรมการขายหุ้นดังกล่าว จึงก่อให้เกิดสิทธิ์แก่เจ้าพนักงานของประเมินจำเลยอ่ะอันเนี้ยผมเห็นด้วยสำคัญนิดนึงวันนี้มันอยู่ที่รายละเอียดท่านผู้ชม และนั่นคือเหตุผลที่ผมพาดหัวอย่างที่ผมพาดหัวท่านผู้ชมเห็นพาดหัวผมไหมที่ผมบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Ample Rich เนี่ยถือหุ้นชินคอร์ปอยู่นะครับตอนที่กำลังจะขาย Temasek Holding Ample Rich ถือหุ้นชินคอร์ปอยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ผมกำลังจะบอกว่าตอนที่คุณทักษิณเดียวกับทางสิงคโปร์ที่จะขายชินคอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นเจ้าของ เอ ไอ เอส ซึ่งหลังจากนั้นพอขายไปในที่สุดชินคอร์ปเขาเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น InTouch นะฮะเป็น Corporate Rebrand คำถามที่ผมมีก็คือว่าอันเนี้ยที่ศาลพิเคราะห์เนี่ยหรือสรรพากรเขาพิเคราะห์ว่าเฮ้ยในกรณีนี้เนี่ยมันมีรายได้พึงประเมิน ยอมขายหุ้นให้นายพานทองแท้และนางสาวพินทองทานในราคาที่ต่ำกว่าตลาด พฤติการดังกล่าวย่อมถือได้ว่าเงินได้พึงประเมินเกิดขึ้นสรรพากรไม่ได้ผิดที่บอกว่ามีเงินได้พึงประเมินในส่วนนี้สรรพากรไม่ได้ผิดที่บอกว่ามีเงินได้พึงประเมิน คือมันมีเงินได้พึงประเมินจริง เพราะฉะนั้นที่ผมบอกคือว่าตอนที่ขายจริง ๆ แล้วเนี่ย Ample Rich สามารถขายหุ้นที่ถืออยู่ใน Shin Corp Ample Rich Investment ที่อยู่ที่ British Virgin Island สามารถขาย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ Shin Corp โดยตรงไปที่ Temasek Holding ได้ตอนนั้น แต่เขาดันไม่เดียวกันแบบนั้น ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจทำไม สมมุตินิดนึงนะฮะท่านผู้ชมตามความนิดนึง เมื่อ Ample Rich ถือหุ้น Shin Corp อยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้า Ample Rich ขายหุ้นให้ Temasek Holding ไปเลย คือทำไมจะขายไม่ได้มันขายได้เนี่ยตอนนั้น Ample Rich ถืออยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ขาย Temasek Holding ไปเลย และ Temasek ก็จ่าย Ample Rich ไป ส่วนตอนนั้นใครเป็นเจ้าของ Ample Rich ผมไม่รู้อ่ะสมมติคุณทักษิณเป็นเจ้าของ Ample Rich หรือคุณพานทองแท้ หรือคุณแพทองธารเป็นเจ้าของ Ample Rich ก็ไม่เป็นไรก็รับเงินที่ British Virgin Island ผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องใหญ่ไงอ่ะสมมติว่าคุณทักษิณเป็นเจ้าของ Ample Rich หรือผมไม่รู้คุณโอ๊คคุณเอมเป็นประเด็นใครเป็นไม่สำคัญ ก็คือว่าก็ขายตรงให้ Temasek Holding ไปเลย ขายที่ถืออยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในชินน่ะขายให้ Temasek Holding ไปเลย นี่ผมจะถามเรื่องนี้ตั้งแต่สมัยปี สี่สิบเก้า แล้ว ขายให้ไปเลย แล้วเงินก็ไปอยู่ที่ Ample Rich ซึ่งอยู่ที่ British Virgin Island ไง แล้วพอคุณทักษิณพ้นจากตำแหน่งไหนเขาไปเอาเงินก้อนนั้นกลับมาก็ได้ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมตอนนั้นเขาไม่ขายไปเลย มันมีคนซึ่งแนะนำคุณทักษิณว่าให้โอนก้อนนี้กลับมาก่อน แล้วค่อยขาย ซึ่งสำหรับผมถ้าคุณไปกองอยู่ที่ Ample Rich British Virgin Island ก่อนหน้านี้ ก็ให้ Ample Rich มันขายตรงกับ Temasek สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ดิ แล้วก็ให้ Ample Rich รับเงินก้อนโตไป แล้วพอคุณทักษิณพ้นจากตำแหน่งทางการเมืองค่อยไปเอาเงินก้อนนั้น ไปฝากไว้ในบัญชีในต่างประเทศ นี่คือประเด็นของผม ซึ่งมันไม่มีใครพูดมุมนี้กลับมาที่ประเด็นใหญ่สำหรับผมคุณทักษิณพลาดที่ไปตั้ง Ample Rich ทิ้งไว้ เพราะว่ามันดูประหลาดไหนๆจะเล่นการเมืองไม่ควรจะไปมีบริษัทซึ่งตั้งอยู่ใน British Virgin Island ถ้าเป็นนักธุรกิจไทยธรรมดาโอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นนักการเมืองก็จะถูกเพ่งเล็งเพราะฉะนั้นก็ควรจะปิดซะการเป็นนักการเมืองไทยถ้ามีเงินไปเก็บไว้ในต่างประเทศแล้วเป็นบัญชีเฉยๆหรือเก็บไว้ในตู้เซฟเป็นทองเป็นอะไรมันโอเคแต่ถ้าคุณมีบริษัทซึ่งมันเป็น nominee holding อยู่ใน Cayman หรือ British Virgin Island มันดูไม่ดี โอเค อย่างไรก็ดี สมมติไปมีแล้ว Ample Rich มันถือ Shin Corp อยู่ ก็ให้ Ample Rich มันขายตรงให้กับ Temasek ไปเลย แล้วให้ Ample Rich เนี่ยได้ realize gain กี่ล้านดอลลาร์ก็ว่ากัน แล้วเงินมันก็จะไปที่ Ample Rich เสร็จแล้วคุณทักษิณค่อยไปเอาเงินจาก Ample Rich แล้วก็ไปฝากไว้ในแบงก์ในสวิตเซอร์แลนด์หรือสิงคโปร์ก็ได้ โดยที่ปลอดภาษีด้วย เพราะว่าไม่มีเงินพึงประเมิน ในกรณีที่มีการโอนกลับเข้ามา เพราะฉะนั้นงานนี้อีกมุมหนึ่งนะฮะ อันนี้ไม่มีใครให้หรอก ผมโทษคนที่วางแผนเดียวเนี่ยที่เป็นที่ปรึกษาภาษีคุณทักษิณเนี่ยผมไม่รู้อาจารย์ท่านยังอยู่หรือเปล่าคือผมไม่เข้าใจว่าแนะนำให้โอนกลับมาที่คุณโอ๊คคุณเอมก่อนทำไมพอคุณโอนกลับมาให้มันเป็นระเบียบอะกลายเป็นว่ามันมีรายได้พึงประเมินขึ้นมาโดยทันที คุณ get ผมอ่ะเนี่ยสรรพากรประเมินว่ามีรายได้พึงประเมินน่ะไม่ผิด แต่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งใหญ่กว่าสำหรับผม และผมคิดว่าจำเป็นต้องพูดเรื่องนี้สำหรับผมจริง ๆ แล้วเนี่ยการขายชินคอร์ปไม่ต้องเสียภาษีเลย แล้วผมพูดอย่างเงี้ยผมพูดอย่างแฟร์ๆโดยที่ไม่ได้เป็นทนายไม่ได้มานั่ง support คุณทักษิณแต่ผมพูดอย่างแฟร์ๆผมพูดอย่างนี้คงเส้นคงวามาตั้งแต่ตอนนู้น เพราะว่าเจตนารมณ์ของการที่จะให้มีการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเจตนารมณ์ของกฎหมาย โดยที่ต้องการสนับสนุนให้ตลาดมันโตเนี่ยเขาไม่ต้องการให้มีการจ่ายภาษีจากการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ส่วนการจัดระเบียบหุ้นของตนเองก่อนซื้อขาย ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ย่อมเกิดขึ้นได้ มันอาจจะมีรายได้พึงประเมินของสรรพากร แต่ว่ามันก็เป็นรายได้พึงประเมินที่ต้องอยู่ภายใต้กรอบของหลักการซึ่งสูงกว่า และ hear me out ฟังผมนิดหนึ่งผมพูดเรื่องนี้อย่างแฟร์ที่สุดแล้วนะฮะกรณีคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะที่ผมเคยบอกว่าต้องเสียภาษีการรับให้เนี่ยเพราะว่าโดยหลักการแล้วในกรณีที่มีการจัดการโอนหุ้นระหว่างญาติพี่น้องเนี่ยในกฎหมายไทยในเวอร์ชันซึ่งเป็นอยู่ ถ้าญาติพี่น้องหรือพ่อแม่ลูกให้เงินก้อนโตกัน ในกรอบความคิดทางกฎหมายของสรรพากรเขาถือแล้วว่าแต่ละคนเป็นคนละคนกันแล้ว คือหลักการของการปฏิบัติหน้าที่ของสรรพากรในแต่ละประเทศเนี่ยมันมีการยอมรับแล้วเหมือนกันว่าในโลกใบนี้มนุษย์เนี่ยมันต่างคนต่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามีการโอนเงินให้กันเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องเสียภาษีการรับให้ต่อให้เป็นญาติ และเมื่อเป็นเช่นนั้นในกรณีที่เป็นแบบเคลกงสีหรือที่เป็นเครือญาติโอนเงินย้ายกันซึ่งจริงๆคนเอเชียทำเรื่องปกติ แต่ว่าโดยหลักการในการเก็บของสรรพากรเนี่ยเขาจะเก็บละแล้วเขาดันออกกฎกติกามาเพื่อเก็บเพราะฉะนั้นคุณแพทองธารต้องเสียภาษีการรับให้แต่ว่าในกรณีของไอ้เรื่องหุ้นในบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยโดยหลักการเลยก็คือว่ามันต้องไม่เก็บเพราะฉะนั้นการจัดระเบียบกระดานการถือหุ้นก่อนขายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ซึ่งคุณทักษิณควรจะทำตั้งนานแล้วแต่ประเด็นก็ว่ามันเป็นสิทธิ์ที่ผมคิดว่าผู้ซึ่งเป็นเจ้าของหุ้นมีสิทธิ์ที่จะทำแต่แน่นอนถ้าเกิดเขาให้ Ample Rich ขายตรงกับ Temasek ไปเลยมันคง work กว่าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการยอมรับไปด้วยว่าคุณทักษิณเนี่ยเอาเงินไปกองไว้ที่ Ample Rich ใน บี วี ไอ ซึ่งก็อาจจะเป็นปัญหาทางการเมืองตามมาอยู่ดี มันก็จะมีอีกปัญหาหนึ่งตามมานะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องซึ่งผมคิดว่ามองได้หลายมุมนะครับแต่ว่าโดยรวมผมมองว่าไม่ต้องเสียภาษีเลย ประเด็นของประเด็นก็คือว่ายังไงยังไงมันก็คือหุ้นซึ่งอยู่ในตลาด Shin Corporation การจัดระเบียบผู้ถือหุ้นก่อนขาย ผมคิดว่าผู้ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทยิบย่อยต่างๆเนี่ยมีสิทธิ์จัดระเบียบไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์ แล้วผมจะมองว่า Ample Rich เองเนี่ยโอนมาที่คุณแพทองธารและคุณพานทองแท้ ถือว่าเป็นโอนระหว่างเจ้าของกันเอง ก็คือมันเหมือนโอนให้ตัวเอง แต่ว่าผมกลับมาที่ประเด็นเดิมเหมือนกัน ถ้าไม่ได้เป็นการโอนให้ตัวเอง แล้วถ้าเกิดคุณทักษิณเป็นเจ้าของ Ample Rich ผมคิดว่าเขาควรจะให้ Ample Rich ขายตรงให้กับ Temasek ไปเลยจะได้ไม่มีปัญหา แต่ผมไม่แน่ใจไงว่าตอนที่รายงานทรัพย์สินคุณทักษิณเขารายงานว่ามีเงินอยู่ใน Ample Rich อยู่ที่นู่นหรือเปล่า คืออันนี้เป็น issue หนึ่งนะฮะ เอาล่ะผมสรุปประเด็นนิดนึงเรื่องนี้นะครับ ก่อนที่จะหลุดออกไปจากโลกมากกว่านี้นะฮะ ก็คือว่า ถ้าคุณย้อนกลับไปดูเนี่ย Ample Rich Investment เนี่ยถือ Shin Corp อยู่ สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้นะฮะ ถ้าไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ถ้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมผมสรุปประเด็นนี้ในช่วงท้ายอย่างนี้